ซ้ายกับขวาเท่ากัน คุณครูลองเฉลี่ยว่าเนี่ยไอ้วงกลมไอ้สี่เหลี่ยมตรงเนี้ยจะอยู่ตรงไหนถึงจะสวย จะอยู่ตรงเส้น10พอไหมไอ้แนวเนี้ย แต่ตอนนี้จอร์จมองสมมุติว่าคุณครูมองสนามปุ๊บคุณครูดูอันนี้คือสนามจริงเล็กไหมฮะ มันเล็กไปครับ จะมีอยู่ด้วยกัน2แบบของจอร์จนะฮะก็คือการเขียนด้วยโปรแกรมแล้วก็การเขียนด้วยมือเปล่านะครับวันนี้เราจะ มาศึกษากันที่อยู่ที่ด้วยมือเปล่าใช่ไหมฮะ แต่วันนี้จอร์จของจอร์จก็เป็น ของจอร์จจะเป็นโปรแกรมของจอร์จอยู่แล้ว นะครับเวลาจอร์จเขียนภาพจอร์จจะเขียนกับโปรแกรม ตอนนี้ผมสั่งการบ้านครับแบบนี้ฮะ คุณครูมีแผ่นสเกลตรงนี้ใช่ไหมฮะ ถูกต้องไหมฮะการบ้านของผมคือ1ผมใช้จำนวน40คนใช้คุณครูเขียนจำนวนนะฮะใช้คุณครูเขียนภาพ โดยที่ไม่ต้องมีความรู้อะไรกันมากมายเนี่ยนะครับ1จำนวน40คน อักษรที่ใช้เป็นตัว x ทำไมเป็นตัว x เพราะว่าตัว x เนี่ย เป็นตัวกากบาทถูกต้องไหมฮะไอ้ตรงที่มันกากบาทกันเนี่ยให้เป็นจุดของที่เขาจะเดินเป็นจุดนั้นน่ะสมมติว่าผมอะเป็นตัว x เอาแล้วผมจะอยู่จุดไหนอะตรงไหนเป็นจุดตอนรอยตัดผมก็เลยเอาจุดที่มันตัดกันอะนั่นแหละคือตรงตำแหน่งที่เราต้องยืน ตัว x 40 คน นะฮะ เขียนผมเอาภาพเดียวนะครับวันนี้ผมจะให้คุณครูส่งจอร์จแค่ภาพเดียวพรุ่งนี้คุณครูต้องส่งจอร์จ4ภาพ วันนี้เราเรียนแค่เรื่องการทำสนามครับแต่ผมอยากเห็นไอเดียการเขียนภาพคุณครูก่อนวันนี้ นะครับ แต่เขียนตอนนี้นะฮะเขียนตอนนี้แล้วส่งก่อนกินข้าว 5:30 ครับ
คือไม่มีความรู้เรื่องนี้
ไม่มีความรู้ครับทุกคนตอนนี้ยังไม่มีความรู้อะไรเลยครับ
ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนจะให้ทำยังไง
เดี๋ยวจอร์จบอกครับ ใจเย็นฮะ
ที่สั่งจะให้ทำ
อ๋อแป๊บนึงครับคุณครูใจเย็นครับ ตัว x 40 ตัวถูกต้องไหมฮะตอนนี้คือจอร์จกำหนดแล้วนะฮะ40 คนใช่ไหมฮะ ถูกต้องไหมฮะ40 คนนะฮะคุณครูต้องเอามาวางไอ้40 คนเนี่ยแต่ตอนนี้ยังนะผมบอกไว้ก่อนนะคุณครูต้องเอามาวางอะไรก็ได้อยู่ในสนามที่เป็นรูปอะไรก็ได้40 คนวางให้ได้ ไม่รู้ครับจะแถวจะหน้ากระดานอะไรก็ได้หมด ใช้ตัว x อย่างเดียวครับ เป็นรูปอะไรก็ได้ครับแป๊บนึงนะฮะเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับ ภาพแรกเป็นผมให้ x เป็นแทนสัญลักษณ์คน ไม่ใช่ทำภาพเป็นตัว x ไม่ใช่เป็น x ครับ เป็นจุดของเขาอะ อ๋อโอเคเห็นไหมคุณครูมีคำถามผมก็เลยมีความรู้ใหม่ อ๋อไม่ใช่ครับแปะตัว x ไม่ใช่ฮะ อ่ะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ ผมให้สัญลักษณ์นะครับผมให้สัญลักษณ์ที่จะมาแทนเป็นคนใช่ไหมฮะเสร็จแล้วผมให้สร้างภาพแบบนี้ สร้างภาพนะครับ คือการเขียนภาพนะครับไม่ใช่ทำให้ตัวเองดูดีนะฮะ ผมให้คุณครูเขียนภาพการเขียนภาพจะเป็นการเขียนภาพจากเลขาคณิต ผมให้ในจำนวน40ที่คุณครูต้องเขียนเนี่ย40คนเนี่ย คุณครูคิดตามจอเลยนะ40คน คุณครูต้องเขียนรูปเลขาคณิตที่เป็น2แบบขึ้นไปให้ผม
ในหนึ่งสนาม
ใน1ภาพครับ เนี่ยครับที่จะต้องเขียนส่งจอร์จก่อน 5:30 นเนี่ย1ภาพต้องมีรูปเลขาคณิตอยู่2แบบเช่นวงกลมหน้ากระดานเช่นวงกลมแถวตอนเช่นวงกลมแถวโค้งอะไรได้หมดแต่ต้องมี2แบบหน้ากระดานแถวตอนใช่รูปเลขาคณิต2แบบใช่หรือไม่ครับใช่หน้ากระดานไงฮะ แถวตอนนะฮะแต่40คนเป็นรูปอะไรก็ได้ฮะแต่เป็นเลขาคณิต2แบบ โอเคไหมฮะ โดยการอยู่ดีๆเราจะมาเปิด ไม่ได้ คุณครูทำแบบนี้ ตอนที่ผมเขียนมือใหม่ๆอ่ะเนี่ยผมเรียกว่าเขียนมือผมวาดรูปก่อนเลย ไม่พอใจ ลบ ถ้าคุณครูมาอยู่ดีๆมากาเปิดไม่พอใจลบไม่ได้ คุณครูวาดรูปก่อนเลย หน้ากระดาน แถวตอนหรือจะเป็นตัว x ก็ได้แล้วคุณครูก็ไปแบ่งเอา40คน40คนเข้าใจความหมายไหมฮะ โอเคไหมฮะ นี่เลยไม่มีความรู้เลยแต่จอร์จสั่งว่าคุณครูต้องวาดรูปก่อนนะ พอคุณครูวาดรูปเสร็จแล้ว ให้มีรูปแบบของเลขาคณิต2แบบนะคุณครูก็เลขาคณิต2แบบแล้วคุณครูก็เอาตัว x 40ตัวเนี่ย40คนเนี่ยไปใส่ในรูปที่คุณครูคิดว่ามันโอเคละ แล้วคุณครูก็ไปเริ่มใส่ มันจะเกิดปัญหาทันทีครับคุณครูทำอะไรอย่างหนึ่งมันจะเกิดปัญหาถูกต้องไหมฮะคุณครูใส่ตอนแรกเกิดปัญหาเลยอ้าวจอแล้วมันจะเฉลี่ยเท่ากันยังไงอ่ะ คุณครูจะเกิดปัญหาของคุณครูคุณครูก็ต้องเริ่มแก้ทีละเล็กทีละน้อย ปัญหามันมีเยอะมากครับในการเขียนภาพ ลบไปแล้วอ้าวไอ้นี่มายังไงแล้วไอ้นู่นจะไปยังไงอ้าวไอ้นี่มาอีกแล้วไอ้นี่ติดกันเกินไปไหม แต่คุณครูใจเย็นครับทำทีละขั้นตอนวาดรูป2แบบที่คิดว่าน่าจะทำได้เลขาคณิต แล้วก็ดูที่ว่าความเป็นมาระบุไปเลยว่า วงกลม ไอ้วงกลมเนี่ยสัก20คนพอไหม ต่อไปสี่เหลี่ยมข้างใน ไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ย20คนพอไหมพอแล้วไอ้เหลี่ยมข้างเนี้ย5คนได้ไหมไอ้เหลี่ยมนี้5คนได้ไหมไอ้เหลี่ยมนี้5คนได้ไหมเอาเป็น20คนพอดีไหมใช่40คนไหม40คนเลขาคณิต2แบบไหมใช่เลขาคณิต2แบบวาดรูปก่อนไหมวาดรูปก่อน ทำตามขั้นตอนที่จอร์จบอกทีละขั้นทุกอย่างจะไปได้แต่ถ้าไม่ทำตามขั้นตอนของจอร์จทำไม่ได้ ถูกต้องไหมฮะ อาจารย์เข้าใจไหมมีไอเดียขึ้นไหม
ค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าคือจะวาดยังไงไม่รู้เรื่อง
อ๋อคุณครูวาดรูปก่อนครับ ไม่ใช่คุณครูต้องทำตามจอก่อนคือวาดรูปก่อน อย่าเพิ่งไปดูอันนี้มันถ้าดูอันนี้คุณครูงง วาดรูปก่อนเลย วาดรูป ข้างนอกข้างหลังก็ได้ฮะวาดรูปข้างหลัง แล้วคิดว่าความเป็นไปได้อะสำหรับสมมุติว่าทำซะรูป เป็นตัวเอสแล้วใหญ่เต็มสนามเลยอย่างเงี้ยความเป็นไปได้ของคนน่ะที่มี40คนพอหรือเปล่า โอเคนะ เริ่ม